ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนยางนะครับมื้อนี้ผม ฝนนะครับ มาตกห้ำครับมื้อนี้มาขีดตะมื้อเช้าแล้วครับ ฝนห้ำผมกะ เอาถังเอาคู่ถังเนาะไปเทเอาน้ำยางครับ ฝนมันห้ำแล้วฝนน้ำแล้วเอาไป ก็ดีก็ทิมครับ นี่ครับมาเบิ่งครับ
ครับขั้นตอนนี้ผมก็ได้เอา
อันนี้นุ่ยนุ่ย
น้ำกรดเนาะ น้ำกรดเพียวครับ ผมใส่ไปแล้วรอบนึงเนาะครับ อันนี้ก็เอาน้ำกรดที่ผสมแล้วเนาะ มาไล่คนน้ำข้นครับ เพื่อจะให้มันเซ็ตตัวเร็วขึ้นกว่าเก่าเนาะ
เอาเทมาแล้วก็น้ำกรดนะครับน้ำกรดเพียวๆครับ ใส่ นี่ครับ เป็นนุ่ยๆนะครับ ผมกะ ลองเบิ่งครับ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ ดีก็ดีก็ทิมครับนี่ครับ มันก็ได้น้ำยางครับ มันก็แยก น้ำยางกับ น้ำฝนเนาะมันก็แยกกันออกอยู่ครับยามเราก็ปั้น เป็นก้อนให้มันพอดีเนาะครับ บ่เดี๋ยวเพิ่นก็ว่า ยางยัดใส่เนาะ นะครับ มันก็นุ่ยๆอยู่ครับ เดี๋ยวรอมันเซ็ตตัวอีกก่อนครับ
ครับ ต่อมามันก็เซ็ตตัวแล้วแล้วเนาะครับเนาะยางเนาะก็ได้ที่พอประมาณนะครับ ที่เราคิดว่าเราจะปั้นได้แล้วเนาะ ผมก็ได้เอามานะครับ เอามาลงที่กระสอบนะครับ ที่ผมปูไว้ทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วครับย้านยางมันเปื้อนเนาะ ก็มาเริ่มปั้นกันเลยครับ ผมบ่ปั้นก้อนใหญ่เนาะผมเอา ก้อนพอดีพอดีส่ำก้อนยางในโปเรานะครับ โปโลนี่ล่ะครับ บ่ปั้นก้อนใหญ่ครับ ตอนนี้ก็ปั้นแล้วครับ ปั้นปั้นปั้นไปครับบ่ต้องปั้นใหญ่ครับ เอาพอดีส่ำโปครับ มันค่อยพอดีเนาะครับผมนี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ที่ผมปั้นมาเนาะ ทั้งเบิดที่ผม นะครับ ต้นคลิปนะครับ ที่ผมให้เบิ่ง เสร็จออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ
ครับ มีไผถือ ผู้รับเหมามาเอาไปคือผมครับมื้อนี้ครับ ครับมีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย